ภายอกพระราชวังนั่นไม่มีอะไรน่าชมหรอกสิทธ,ธัตั้งแต่ลูกยังเด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ลูกยังไม่เคยออกไปนอกกำแพงสูงใหญ่ของพระราชวังเลยลูกอยากจะเห็นบ้างว่ามันเป็นอย่างไรไม่มีที่แห่งไหนจะงดงามน่าชมและมีความสุขเท่าในพระราชวังนี้อีกแล้วล่ะลูกแต่ถึงอย่างนั้นลูกก็อยากจะออกไปดูให้เห็นกับตาสักครั้งหนึ่งสเสด็จพ่ออนุญาตให้ลูกออกไปเถอะ ถ้าเป็นความต้องการของเจ้าพ่อก็ไม่อยากขัดใจพ่อจะสั่งตรีมราชรถพรุ่งนี้เช้าเจ้าค่อยออกไปก็แล้วกันนะอขอพระทัยเสด็จพ่อ โอ้ภายนอกพระราชวังเป็นแบบนี้นี่เองทำไมพระบิดาถึงบอกว่าไม่มีอะไรน่าดูแล้วก็ไม่อยากให้เราเห็นล่ะ ฉันนะอยู่แล้วก่อนสิมีอะไรหรอือพะยะค่ะดูผู้ชายคนนั้นสิทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่นเดินก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกับคนอื่นละ่ะอ๋อนั่นคือคนชราพะยะค่ะคนชราเหรอคนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้าก็เป็นแบบนี้ทุกคนละพะยะค่ะทุกคนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ ชน,นะหยุดรถม้าก่อนสิมีอะไรหระอพยาค่ะทำไมชายคนนั้นนั่งตัวสั่นอย่างนั้นล่ะเขาไม่สบายพยาค่ะไม่สบายเหรอความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดาคนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายกันทั้งนั้นแล้วพยะค่ะ เจ้าชายเจ้าชายพระองค์จะไปไหนพะยะค่ะเจ้าชายเสด็จกลับมาก่อนพะยะค่ะเจ้เาพระองค์เสด็จขึ้นรถมาทุพยพะยะค่ะในหอผ้านั่นน่ะเป็นคนใช่ไหมนั่นคือคนตายพะยะค่ะ ทุกคนต้องตายด้วยเหรอถูกต้องแล้วพะ่ยาค่ะไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้นแม้แต่เราอย่างนั้นเหรอเออพะ่ยาค่ะแม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน ฉน,นะอยู่รถก่อนนั่นคือบัพชิตยพะยาะค่ะออฉันดูสงบเย,ยือกเย็นกิริยาสมรวมน่าเลื่อมสายจริงๆ พระชายาประสูตรพระโอรสแล้วพยาค่าออลูกรักของพ่อพ่อกำลังแสวงหาหนทางพ้นทุกข์เมื่อเจ้าเกิดมาก็ยิ่งเหมือนบ่วงพัฒนาการจิตใจของพ่อเอาไว้นั่นพ่อจะขอตั้งชื่อเจ้าว่าราหุนที่หมายถึงบ่วงเครื่องพัฒนาการพ่อ